เอ็กซ์ แอล Plus สองพันสิบแปด ครับ เอาเบิ้ลเลย โอเคพอลั่นๆครับผม นี่เป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผมปี สิบแปด นะครับ ตัวปลายปี โฉมก็ตีซะว่าเป็นปี สิบเก้า เกียร์ธรรมดานะครับผม ถ้าโฉมเนี้ย มันจะเป็นกล่องตัวใหม่ละ จะไม่เหมือนเอ่อถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus ต้นปี สิบแปด หรือปี สิบเจ็ด ไปเนี่ย อันนี้กล่องจะเป็นตัวเดียวกับตัวเก่าอยู่ ครับผม นะครับเน้นใช้งานนะครับ มีเบิ้ลตัดขำๆ
โอ้โหดี
อืม นี่ท่อออกท้ายเนาะ ท่อท้ายไม่มีพัก โล่งๆเลย จังหวะบูทมันมาแล้วมันดึงไปเลยอะ นี่ถ้าเราไม่ได้ซัดอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยประหยัดไปเลยนะ
ครับ
สเต็ปนี้จะประหยัดไปเลย แต่ถ้าซัดเล่นก็คือตามเท้าเลย <laughs> อัตราสิ้นเปลืองจะตามเท้าเลย อืม คันเร่งคุมยากไหมถ้าขับช้าๆกำลังดีนะโอเคครับผม
ไม่ยากพี่พอดีเลย ครับ
จะไวไปเลยเนาะ ไวแบบ ไวแบบว่าไม่ชินอะถ้าครั้งแรกอะ <laughs> ปกติแฟนพี่ขับไหมคันนี้
ไม่ขับพี่
โอเคครับ
ขับไม่เป็น
อ๋อดีเลย เพราะว่าถ้าแบบว่าผัดสลับกันขับอย่างเงี้ยจะผมจะคุมคันเร่งต่ำกว่านี้หน่อยอืมจะไม่ไวขนาดนี้ ผมทีผู้หญิงเขาจะคุมคุมขายากหน่อยจะเราเอ่อจะมองว่าไวไปแต่สำหรับเรามองว่าพอดีแล้วอะไรเงี้ย อ่าปัญหาจะเจอคือสมมุติว่ากลางเนิน ขึ้นเนินเนี่ยสะพานยูเทิร์นอย่างเงี้ย แบบเรามีการชะลอตัวคือแช่คันเร่งขึ้นมาอยู่ขึ้นเนินมาปุ๊บมีการชะลอตัวแล้วเราเติมคันเร่งจะหายเลย ถูกไหมต้อง change เกียร์ลงมาบางจังหวะก็มีสองเกียร์บางจังหวะเกียร์เดียวก็รอดไปแต่บางจังหวะมีสองเกียร์อ่ะเดี๋ยวเราลองแบบ พอขึ้นไปกลางเนินเนี่ยแล้วลองยกคันเร่งถอนคันเร่งเลย อ่าแล้วลองเติมดูเอาเกียร์ไหนก็ได้ครับที่พี่ถนัด เกียร์ห้าก็ได้ อ๋อเกียร์สามเลยเหรอเอาเกียร์สี่เลยเกียร์สี่เกียร์สามตั้มไปครับผม ไป
แล้วปล่อยใช่ไหมพี่
ก็คือเดี๋ยวไปยกกลางเนินก็ได้ครับหรือไม่ก็ทิ้งระยะจากข้างหน้าหน่อย อ่า ครับผม ลองนะครับ อันนี้เกียร์สี่เนาะเกียร์สี่ความเร็วเจ็ดสิบอ่าลองเติมดูครับ มาไหม ปกติไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าเกียร์สี่ไม่ได้เลยต้องต้อง change อย่างเดียวเลย ครับผม
มาสาม
คือมันเวลาขึ้นเนินขึ้นทางชันอ่ะมันจะง่ายหน่อยแล้วทีนี้อ่าบางจังหวะอย่างเงี้ย คือเกียร์ธรรมดาเวลาเรายกคลัตช์ขึ้นมาสักหน่อยนึงอ่ะก่อนปล่อยหมดอ่ะมันจะมีตัวเร่งรอบให้
ครับ
ถูกไหมครับแล้วขึ้นเนินอย่างเงี้ยผมเคยเล่นนะแบบรถติดติดอ่ะแล้วผมปวดขาแล้วอ่ะ ผมเข้าเกียร์หนึ่งบางทีก็เกียร์สองขึ้นไปขึ้นเนินขึ้นเนินเกือกม้าอย่างเงี้ยแหละเออแล้วผมก็ไม่เลียคลัตช์ไม่เลียคันเร่งไม่อะไรเลยผมปล่อยเลยให้มันก็ไหลไปของมันเอง <laughs> ไหลขึ้นไปของมันเองก็ขึ้นไปง่ายอยู่เหมือนกันนะครับผม เขาเล่นทางด่วนแล้ว ถ้าโล่งก็ลองซัดเล่นขำๆหน่อย ครับผม เดี๋ยวดูครับ สะพานในนี้น่ากลัวมาก สะพานไม่ควรมาอยู่เลนทางด่วน
ใช่
<laughs>
เกียร์ห้ายังพุ่ง
เกียร์ห้าเติมยังไงพี่อ่ะแล้วถ้าลองเกียร์หกอ่ะ เนี่ยพี่เกียร์หกเลย บางทีแบบความเร็วร้อยเนาะเก้าสิบร้อยแล้วเราอยู่เกียร์หกอยู่อะแล้วเราเติมแบบเติมธรรมดาไม่ได้แบบว่าจะเค้นแซงอ่ะ ต้องเชนอย่างเดียวเลย
ใช่
อ่า อันเนี้ยเดี๋ยวคอยดูนะว่าข้างหน้าเดี๋ยวถ้ามีชะลอตัวแล้วลองเติมจากเกียร์หกเลย ครับผม ดึงมาดึงมาเลยนะ เนี่ยเติมได้ไหมไหวไหม สบายด้วย ครับผม คือพอมันใช้เกียร์สูงๆได้อะพอมันใช้เกียร์สูงๆได้แล้วเราแบบเติมแบบไม่ได้เค้นมากไม่ได้ใช้คันเร่งเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะประหยัดไปโดยปริยาย เพราะปกติก็คือรถมันไม่มีกำลังเนาะเราก็ต้องลงมาเกียร์ต่ำพอลงมาเกียร์ต่ำรอบก็จะฟาดขึ้นมาสูงๆ
ใช่
ครับผม โอเค step นี้ชอบไหมครับพี่ประมาณนี้
ได้ได้พี่ชอบพี่
ครับผมโอเคส่งงานครับ